ชอบชิมชิวมาแล้วค่ะเพื่อนๆ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 ค่ะ ชอบชิมชิว ชีวิตดีดี พบกับน้องแอร์ที่เก่าเวลาเดิมกับพี่ลอง
สวัสดีครับ
ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็ work from home แล้วก็มีการทำ second job หรือว่าอาชีพเสริมของแต่ละคนกันไปด้วย วันนี้ค่ะ
อืม
เราจะมารีวิวมวลหมู่ของที่เราช้อปปิ้งมาจากเพื่อนๆนั่นเอง เริ่มจากสิ่งแรกที่อยู่บนโต๊ะตรงหน้าเราตอนนี้เลยนะคะ
ครับผม
นั่นก็คือ
คือตอนนี้เขาก็มีการเปิดอะไรนะ
เยอะแยะมากมาย
ตลาดออนไลน์ชุมชนคนตาบอดใช่ไหมเราจำชื่อไม่ได้นะขออภัย
ใช่แล้ว Blind Market
By Marketplace
Place นะคะอ่ะ
ตลาดนัดเนี่ยตลาดนัดนะครับตรงนี้ก็เป็น่
ใช
ที่ที่ให้ทุกคนสามารถที่จะมาช่วยกัน
ขายของซื้อของอุดหนุนนะคะใดๆเพื่อที่จะเสริมสร้างรายได้ให้แต่ละคน
ขายของ อืม
หรือว่าใครที่แบบว่าอยากหาของกินอร่อยๆอะไรเด็ดลายแทงต่างๆ ก็มีมาแนะนำกันนะคะ
ใครที่ติดตามหลายๆรายการของเรานะครับก็
ค่ะ
คงจะรู้แล้วว่าจริงๆตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่ประสบปัญหาหลากหลายแบบทั้งเรื่องของการซื้อของซื้อสินค้า
ถูกต้อง
เรื่องของการขายสินค้าด้วย
ขายสินค้าด้วยนะคะ นอกจากเราซื้อแล้วยังต้องขายด้วยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะมาแนะนำในวันนี้
วันนี้เราก็โดนป้ายยามาจาก3เจ้า
นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ
เอาเริ่มที่เจ้าที่1ก่อนเลยเอา
เอาที่อยู่ที่พี่ลงก่อนดีกว่า
ถั่ว9กรอบ
ถั่วเก้ากรอบนะคะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นถั่วที่เคี้ยวเพลินเคี้ยวสนุกหยุดไม่ได้นะคะ
ครับผม
มันทุกเม็ดก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีมันมีมากกว่าเม็ดมันมีมาทั้งใบ
เขา
ทั้งตัวนะคะ
มีแบบ original แล้วก็มีแบบ
ปลาหมึก
พิเศษขึ้นมา
ใช่แล้วนะคะ
พิเศษปลาหมึกขึ้นมาก็คือ original เนี่ยเขาก็จะมีถั่วลิสง
ค่ะ
ใบมะกรูดพริก
กระเทียมทอดนะคะ กุ้งแห้ง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงนะคะ
แล้วก็ผสมเกลือผสมพริกป่นลงไปนิดหน่อยแล้วเขาก็ไป
ต้อง
ทอดแล้วก็ผัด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 รวมกันใช่ไหมน้องแอร์
ถูกต้องค่ะนี่คือ
เคี่ยวเขาเรียกว่าไปทำอะไรนะพี่ไม่
น่าจะเขาบอกว่าผัดให้หอม
อ่า
แปดบ้านเก้าบ้าน
คือ <laughs>
เขาบอกว่ามีสมุนไพรทั้งหมดเก้าอย่างนะคะว่า
แต่ ไม่มีน้ำมันแบบอยู่ในถุงเลยนะน้องแอร์
ถูกต้องเป็นการคั่วที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็
ก็เขาเป็นเรียกกันเป็นการคั่วนะ
ใช่แล้ว
ถั่วคั่วสมุนไพร
ใช่แล้วเก้ากรอบนั่นเองนะคะคั่วแล้วจะหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านทีเดียวเชียวนะคะ
ถ้าเป็น ในส่วนของแบบธรรมดาเนี่ยที่ผมบอกถ้าไม่มีปลาหมึกเนี่ยผมชอบกินแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาอยู่ที่
45 บาทต่อขีดต่ขีดนะคะ
ขีดละ ก็ ก็คือถุงเนี่ยเป็นถุงกระดาษแบบด้าน
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นแบบที่ใส่ปลาหมึกเพิ่ม
ก็จะราคา 60 บาทนะคะ
ซองก็จะมันๆนิดนึง
ถูกต้องซองจะมันๆนี่หมายความว่าไม่ได้มันจากน้ำมันนะคะ
ก็
แต่ว่า
ผิวสัมผัสของเนื้อซอง
ผิวสัมผัสของซองจะมันๆเพื่อให้เราแยกออกได้ง่ายขึ้น
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยอันเนี้ย หยิบขึ้นมาเจอถั่ว หยิบขึ้นมาเจอกุ้งแห้งหยิบขึ้นมาเจอใบมะกรูดทอดกับกรอบ
ค่ะเขาบอกว่ากุ้งแห้งตัวอ้วนๆนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูไหมพริกแห้งนะคะ แล้วก็ทุกอย่างต้องบอกว่าคุณภาพดีนะคะ เพราะว่า
เนี่ยปกติไม่กิน
ใช้เป็นวัตถุดิบอินทรีย์
ใบมะกรูดเนี่ยน้องแอร์อันนี้กินได้หมดเลยอ่ะอร่อยด้วย
ใช่ ใช่ปกติน้องแอมไม่กินกระเทียมไงกินหมดทุกอย่างเลย และที่สำคัญนะคะ
แล้วก็
กินเพลินกินมันจนหยุดไม่อยู่นั่นเอง
ถ้าสูตรที่เป็นในส่วนเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเรามีชามใบหนึ่งนะ
ค่ะ
เทลงชามแล้วใช้ช้อนตักกินเนี่ย
อันนั้นวิถีพี่วิถีน้องเทใส่มือเลยค่ะ
มันโอ้แต่ พวกกงเกลือเอยอะไรเอยมันจะแบบเป็นเม็ดๆหล่นลงมาน้องแอร์สำหรับพี่นะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เขาคั่วแล้วเข้ากันดีนะคะ
และไม่ต้องกังวลเรื่องของกินไม่หมด
เพราะว่าหนึ่งซอง
เขามีซิปล็อกให้ด้วย
เป็นซิปล็อกนะคะ จะทำให้เราง่ายต่อการเก็บนั่นเอง
เนี่ยครับ เขามีซิปล็อกให้ด้วยเนี่ยปึ๊บจะกินอีกทีก็เปิดออกมาแล้วก็เอามือล้วงลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมา
ใช่ค่ะ ซองไม่ใหญ่นะคะมาก แต่ว่าก็กินได้หลายที
เนี่ย เจอใบมะกรูดอร่อยมากเลยน้องแอร์
โอ้ยพี่กินยั่วหนูเอามาให้หนูกินด้วย ของน้องเนี่ยปลาหมึกกินไปหมดแล้ว เหลืออยู่ซองเดียว
อันนี้ผมก็เขาก็มีโปรของเขานะครับช่วงนี้คือถ้า อะไรนะสี่ห่อห้าห่อ
เป็นโปรโมชั่นค่าส่งไปรษณีย์
สี่ห่อห้าห่อใช่ป่ะ
ใช่โปรโมชั่นค่าส่งทางไปรษณีย์ถ้าสั่ง3 ถึง 6หรือ 7ห่อเนี่ยไม่แน่ใจ
ลองถามที่ เพจของถั่วเก้ากรอบดูนะครับผม
เก้ากรอบ นะคะ ใช่หรือว่าจะติดต่อกับทางคุณแฮกนะคะเจ้าของสินค้าก็ได้อร่อยมากๆเลยจริงๆนะคะ
เจอคุณแฮกที่ไหนนะครับใน Clubhouse เนี่ยก็ติดต่อไปได้หรือเข้าไปที่เนี่ยครับ Blind Marketplace ซึ่งเป็นกลุ่มที่เขามาขายกันหรือจะเป็นเพจของคุณแฮกถั่วคั่วสมุนไพรใช่ไหมเก้ากรอบก็ได้
Marketplace นะคะ เก้ากรอบถูกต้องแล้ว
อุ้ยเผ็ดเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่า
ค่ะ
สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ตอนสั่งเนี่ยบอกความเผ็ดว่าอยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดเลยก็ได้
หรือจะเอาปลาหมึกเอากุ้งเอาอะไรเป็นพิเศษ
เสริมทับพิเศษไป
ก็สามารถแจ้งได้นะคะก็จะทำให้เรามีอะไรเคี้ยวเพลินๆ
เก็บได้นานด้วยนะแบบเนี้ย
ถูกต้อง
แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเปิดเตาใหม่ๆไม่ได้ทำ
ไม่ทำค้างไว้ไม่มีของสต็อกนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งเพื่อนๆก็ต้องรวบรวมออเดอร์นะคะแล้วก็เป็นการ pre-order ก็คือ
ไม่ใช่เราต้องรวบรวมนะคุณแฮกรวบรวม
คุณแฮกรวบรวมนะคะ
พอ ออเดอร์ได้ปุ๊บเปิดเตาทำปั๊บคั่วให้เราเสร็จเนี่ยใส่ทุกอย่าง
พอคั่วเสร็จก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เพียงวันสองวันเท่านั้นก็รอนะคะรอส่งถึงบ้านเท่านี้เราก็มีของกินเล่นฟินๆทานกันได้เพลินๆแล้วนะคะ
ตอนนี้ครับพี่แฮกเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมคือพวกน้ำพริกนะอาจจะต้องลองสอบถามพี่แฮกดูนะครับผม
ใช่แล้ว ถูกต้องมีหลากหลายน้ำพริกนะคะก็สามารถติดต่อที่พี่แฮกได้เลย
อันนี้ เราสั่งมาเป็นรอบที่สองรอบที่สองในช่วงโควิดระลอก3นี่แหละ
ถูกต้องค่ะเราติดใจกันมากนะคะกับของเพื่อนๆนะคะ
ไม่มีสปอนเซอร์นะครับทุกเจ้าที่เราจะรีวิววันนี้เราสั่งซื้อด้วยการโอนเงิน
ถูกต้องเลยเต็มราคาสินค้านะ
เต็มราคาสินค้าหมดเลย เพราะว่าเราคิดว่า คนขายของก็ต้องการขาย
เราก็ต้องการซื้อ
เรา ดังนั้นสิ่งที่เรารีวิววันนี้คือเราซื้อเอง
ถูกต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นถั่วคั่วก้าวกรอบที่เป็นเวอร์ชัน original ราคา 45 บาทต่อขีดค่ะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นถั่วคั่วปลาหมึกนะคะก้าวกรอบก็จะเป็นราคา 60 บาทต่อ 1 ขีดนะคะ ไม่รวมจัดส่งนะคะ
ดังนั้นใครมีสินค้าที่คุณคิดว่าคุณส่งให้เราได้ถึงบ้านเพราะเรา work from home เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
คุณมาป้ายยาผมแล้วก็น้องแอร์ได้เราจะช่วยคุณอุดหนุนในกรณีที่สินค้าอยู่ในระหว่าง100ถึง200บาทเนี่ยเราจะสนับสนุนทุกท่านเนาะ
ถูกต้องโอเค
จะพยายามสนับยกเว้นบางอย่างเราไม่ทานเนาะบางอย่าง
ถูกต้องบางอย่างเราอาจจะไม่ทาน
อย่าง น้องแอร์เนี่ยช่วงนี้ทุเรียนภูเขาไฟกำลังมาแรง
ซึ่งเราก็ไม่ทานนะคะบ้านเราไม่ทานทุเรียนเนาะ
บ้านเราไม่ทาน อย่างที่ผมเนี่ยเครื่องในเนี่ยผมไม่ทานน้องแอร์ อ่ะไปสินค้าตัวที่สอง
ค่ะ สินค้าตัวที่2นะคะ หลังจากเราทานถั่วกันแล้ว เราก็ต้องหาน้ำชาจิบฟินๆกันค่ะ
บางทีมันต้องตัดเลี่ยนไงน้องแอร์
ถูกต้องเราก็จะมีในส่วนของชาอูหลง
ตัดเลี่ยน
นะคะซึ่งมีหลากหลายแบบเลย
อันนี้ มาจากเพจที่ชื่อว่า Tea Man ผู้ชาย
ทีแม นผู้ชายขายชานะ คะ
Tea Man ผู้ชายขายชานะครับผม
หรือจะติดต่อคุณอีกชลทิพย์ก็ได้อ่ะ
เขามีตอนนี้เป็นเพจของคุณอิกโดยตรงเลยนะคุณอิกชลทิพย์เป็น
แอดมินเพจ
Tea and Home Spa
ใช่แล้ว
เพราะนอกจากชาแล้ว
ก็เขาก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงามเป็นเครื่องสำอางนะคะอย่างเช่น
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ
อ่ะแต่วันนี้เดี๋ยว
เรามาเล่าเรื่องชาก่อน
ชาตัวจริงๆชาตัวหลักของเขามี2ตัวแต่จริงๆมีมากกว่านี้
ค่ะชาที่ขายดีแล้วก็ติดยอด
คน
top hit กันนะคะ จริงๆตัวหลักเขามี2ตัวก็คือ อูหลงหอมมือลีกับอูหลงยอดน้ำค้างนะคะ
อันนี้ อูหลงหอมหมื่นลี้สำหรับคนชอบแนวสไตล์แบบเข้มๆ
เข้มๆนะคะแล้วก็ชอบหอมดอกไม้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบสายละมุนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอูหลงยอดน้ำค้าง เรามาแกะให้ดมกลิ่นกันเลยดีกว่านี่
เขาจะมาในขนาดเป็นแพ็คสูญญากาศนะครับ
ค่ะ
แพ็คหนึ่งเนี่ย2ขีด
2 ขีดเยอะมากนะคะ
เยอะนะ 2ขีดเยอะนะ
เพราะว่าชาอูหลงเนี่ยเขาจะมาเป็นเม็ดๆพี่ลงเราจะให้พี่ลงสูดกลิ่น
เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยอันนี้ถุงสูญญากาศเข้ามาแต่เราแกะแล้ว
เราแกะแล้ว
เราชิมแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือพอเปิดถุงออกมาปั๊บ
เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันไม่ได้แบบไม่ได้หอมมากนะแต่ทำไมตอนที่ทำออกมาเป็นน้ำชาแล้วมันหอมเวอร์วังเลยอ่ะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนแกะวินาทีแรกออกมาจากถุงค่ะ ก็หอมเหมือนกันแต่ว่าจะหอมมากกว่าเมื่ออยู่ในน้ำนะคะใช่แล้ว
แต่อันเนี้ยเรา ทำเป็นชาร้อนชาเย็นเรียบร้อยแล้ว
ที่สำคัญนะคะชงได้อย่างที่พี่ลงบอกเลยชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
อ่ะน้องแอร์
วิธีทำร้อนง่ายๆเลยค่ะ ถ้าคุณมีเป็นกระติกน้ำร้อนที่เป็นแบบเวอร์ชันร้อนเร็วนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เอาตัวชาอูหลงตัวนี้
เดี๋ยวนี้เขามีกากรองแล้วน้องแอร์เดี๋ยวนี้เขามีกาที่แบบ
ใส่ลงไป ถูกต้อง
กาต้มเร็วอ่ะที่เขามีจะมีตัวกรองอยู่ด้วยอ่ะ
ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยใส่ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่าเขาทำออกมาเป็นเม็ด แต่ถ้าเรา แช่ลงไปมันจะกางออกกลายเป็นใบชามาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่น้องแอร์เคยลองสัมผัสใช่ป่ะ
เคยลองสัมผัสนะคะก็เอาใส่ลงไปแล้วก็จากนั้นน้ำอุณหภูมิเราแนะนำว่าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยอุณหภูมิต้องไม่เดือดจัดนะคะเพราะว่า
85 ถึง 90 องศา
ใช่เพราะว่าถ้าเดือดจัดมันจะไปกลายเป็นใบไม้ต้มซึ่งทำให้รสกับกลิ่นมันเพี้ยนนะคะ
แต่อันนี้เราต้องบอกว่าเราไม่ค่อยชำนาญเกี่ยวกับเรื่องร้อน
อืม
พวกเราสองคนชำนาญเรื่อง
เย็นค่ะ
โคบู
ถูกต้องวิธีสกัดชาเย็นง่ายๆเลยค่ะคุณหาถุงชาหรือว่าที่กรองชาอะไรก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีขายนะที่เป็นแบบเป็นรูปวงกลมเป็นรูปบ้าน
เป็นรูปบ้านเป็นรูปลูกบอลนะคะ
หรือแม้กระทั่งเป็นถุงเท่าฝ้ายหรือถุงที่ใช้แล้วทิ้ง
ถูกต้องสามารถหาซื้อตามร้านหรือว่าซื้อออนไลน์ได้นะคะ
ก็เอา ใส่ที่กี่เม็ดลงไปอย่างเงี้ย
ใส่ทีประมาณหนึ่งหยิบมือเพราะว่าเรา
หนึ่งยี่ 7-8 เม็ดอะนะ
ไม่ได้หนักเกินคิดว่าเกินเพราะว่าเราใช้อัตราต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ
ได้ไหม เสร็จแล้วก็ ปิดตัวกรองหรือว่าถ้าเป็นถุงก็ม้วนเข้าให้เรียบร้อย
จากนั้นค่ะ
หาในส่วน
หาขวดน้ำที่เรา
กระบอกน้ำแหละ
กระบอกน้ำเรากินประมาณสักลิตรหนึ่ง
ที่ปกติเราใส่อยู่ข้างประตูตู้เย็นเนี่ย
ถูกต้อง
มาเติมกรองน้ำให้แบบ เกือบเต็มขวดละ
ค่ะแล้วเราก็เอาเจ้าชาตัวนี้ใส่ลงไป
ปิดฝาให้เรียบร้อย
ทิ้งไว้สัก8 ถึง 9 ชั่วโมง
อย่าลืมเข้าตู้เย็นก่อน
อ่ะเข้าตู้เย็นด้วย
เข้าตู้เย็นเพื่อเอาให้มันสกัดเย็นออกมา
ค่ะเขาก็จะเป็นการเล่นกับตัวอุณหภูมิแล้วก็ตัวความเขาเรียกว่า
ตัวปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะ 6-7 ชั่วโมงแต่ตัวนี้เราแนะนำว่า
เป็นอยู่ในน้ำของชา
8-9 ชั่วโมง
กำลังดีเพราะว่า
ไม่เกิน 10นะไม่เกิน10
ไม่ควรเกินนั้นแล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวนี้เนี่ยจะชงได้แค่น้ำเดียวเนื่องจากว่าเราใช้เวลากับการแช่ใบชาแล้วก็ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะคะพอถ้าเกิด
น้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเป็นลิตรอ่ะ
เราชงน้ำสองแล้วเนี่ยความกลิ่นกับรสเนี่ยก็จะเจือจางลงไปทำให้ เราไม่น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเดียวนั่นแหละค่ะ
โอเคครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าตัว อูหลงหอมหมื่นลี้ใครชอบแบบเข้มๆต้องเป็นตัวนี้
ถูกต้องแล้วก็
และถ้า ใครที่ชอบแบบหอมละมุน
สายละมุนก็จะเป็นอูหลงยอดน้ำค้างแล้วเขายังมีผลิต
ก็ต้อง อูหลง ยอดน้ำคาน้ องแอร์งกแล้วครับเพื่อนๆครับรีบมัดปากเอามัดปากให้เสร็จก่อนเพื่อนๆจะได้เพื่อนๆได้ยินเสียงหมดนะครับไมค์ของเราตอนนี้เก็บทุกอนูตอนนี้ต้องบอกเราใช้ไมค์คนละตัวกันเลยนะครับ
โอเคทีนี้อูหลงนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังได้ยินแว่วๆมาอีกว่าเขายังมีหลายตัวนะคะ
มี
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชาข้าวหอม
ชากุหลาบ
นะคะชากุหลาบชามะลินะคะก็
แล้วก็ทิพย์กวนอิม
แล้วก็จะอูหลงเบอร์ต่างๆ 12 หรือ 17 นะคะ
เป็นก้านอ่อนนะก้านอ่อนเบอร์12 เบอร์17ก็แล้วแต่ใครชอบแนวไหนนะครับก็
ก็ ถูกต้อง ที่สำคัญชานี้มาจากภาคเหนือโดยตรงจ้า การันตีคุณภาพ
บนดอยเลยมาจากบนดอยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เพจทีแมนผู้ชายขายชาหรือว่าติดต่อที่คุณชลทิพย์คุณอีกชลทิพย์ สลับชื่อนะคะ
ก็จริงๆก็เข้าไปที่กลุ่มตรงนี้ก็ได้
หรือ Blind Marketplace ได้ค่ะ
200 กรัมหรือ2ขีด
250 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพจของเขาเนี่ย Tea and Home Spa เนี่ยเขาก็มีขายผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย
ถูกต้องที่ and Home Spa เป็นอีกหนึ่งเพจนะคะ ที่ขายผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นจมูกข้าวหอมมะลินะคะ
อืม
แล้วก็จะมีเป็นสบู่นะคะ
ครับ
ข้าวเหมือนกัน
มีครีมด้วยไหม
แล้วก็มีสครับนะคะที่เป็นข้าวอีกเหมือนกันนะคะ
โอ้ว้าว อืม
ซึ่งวันนี้ตอนนี้ขวดอยู่ในมือน้องแอร์แล้วนี่ค่ะพี่ลง
ไหนไหนไหนตอนนี้เราอยู่ห่างกันเพราะเนี่ยต่อไมค์เพื่อจะได้นั่งห่างกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าโซเชียล
อ๋อเป็นขวดปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อนๆโทษนะ
เป็นขวดปั๊มเฉยๆ
เอออันนี้มันอ๋อมันก็เป็นเออเดี๋ยวจะดมยังไงได้มั่งอ่ะต้องกด
พี่กดลงมาค่ะ
ต้องกดเลยเหรอ
กดลงมาแล้วพี่ต้องลองทาด้วยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามีสารสกัดนะคะที่
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค
มีประโยชน์นะคะ
นี่ครับ
แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วย มีทั้งสารสกัดจากงา แล้วก็มีจมูกข้าวหอมมะลิ
มันกลิ่นหอมหอมแบบหวานหวานอ่ะ
หอมฟินฟิน ต้องบอกว่าคนที่ชอบสปาจะชอบกลิ่นนี้ เพราะว่ากลิ่นหอมข้าวเนี่ยจะหอมเบามากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ
มันเหมือนหวานมากเลยกลิ่นมันหวานนะน้องแอร์
กลิ่นมันเป็นกลิ่นข้าวค่ะ
เออ มัน
ซึ่งหอมมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีใดๆเจือปน
เออแล้วแห้งอ๋อ
ซึมไวมากค่ะ
อ่าซึมไวอยู่ด้วยนะอ่า
ที่สำคัญนะคะ นอกเหนือจาก
โอ้มือมันลื่นนุ่มไปเลยนะ
จริงๆวิธีการของเรานะ
ครับ
เราก็จะอาบน้ำใช่ไหม อาบน้ำเราก็จะใช้เป็นสบู่ก่อน
อ่า
แล้วก็ตามด้วยสครับ แล้วก็ตามด้วยโลชั่นตัวนี้
อ๋ออันนี้พี่
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผิวที่นุ่มชุ่มชื่นนะคะ ทาได้ทั้งวันนะอันนี้
เออเนี่ยมันนุ่มไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
นุ่มไปเลยอันนี้เป็นโลชั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าเป็นสบู่จะก้อนละ60บาท โลชั่นแอบจำราคาไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาทั้งเซตนะคะ
อ่ะ ไปสอบถามเขาที่
สอบถามที่เพจ Tea and Home Spa นะคะ แล้วก็ติดต่อที่คุณอีกชลทิพย์ได้เช่นกันนะคะ
อ่า
เขาก็อันนี้ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะเมา
มา จากดอยกันเลย
มาอันนี้มาจากสิงห์บุร
อ่า เอาสิอ๋อนี่สิงห์บุรีเหรอ
ี ใช่ค่ะ
โอ
อัน้นี้มาจากสิงห์บุรีนะคะ เราต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราใช้จริงนะคะ แล้วก็สั่งซื้อมาจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้โฆษณาโอเวอร์แต่อย่างใด
อืมแต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยผมเพิ่งได้กดมาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกคือมันจะออกแบบหวานๆสำหรับคนที่อยากให้ตัวหวานๆนิดนึงอ่ะกลิ่นมันจะ
ใช่
เนี่ยแต่ว่า กลิ่นมันแบบไม่ได้หวานแบบยาวนานนะ คือ
กลิ่นมันจะหวานแป๊บนึงแล้วมันก็จะ
มันหวานตอนที่เรากดลงมาตอนน่ะเรามาดมแต่พอมันอยู่บนมือตามร่างกายมันจะแบบว่าอ่อนๆแล้วมันจะอ่อนๆเออ
หอม หอมอ่อนๆนะคะโอเค ตรงนี้ตัวโลชั่นค่ะ จะมี2ราคานะคะ 150 มิล 150 บาท แล้วก็เป็นในส่วนของ 280 มิล 250 บาทค่ะ
อืมก็ขวดเล็กกับขวดใหญ่
ใช่แล้ว
อืมอ่ะ
แล้วก็มีสครับซึ่งราคาประมาณ 300 บวกลบเนี่ยค่ะ จำราคาไม่ได้เต็มๆนะคะ สามารถติดต่อที่คุณอีกชลทิพย์ได้นะคะ เพราะว่าสครับก็กลิ่นเดียวกันเหมือนกัน
แม่ กินถั่วเก้ากรอบแล้วก็มาทานชา
จิบชาอาบน้ำไปแล้ว ทาโลชั่นไปแล้ว
อ่า
เราก็ต้องมาหาอะไรทำระหว่าง อ๋อ เราลืมสิ เขาเรียกว่าเราต้องหาของกินเล่นมากินอีกก่อนนะหลังจากกินถั่วเก้ากรอบไปแล้ว
อืม จริงๆมันไม่ได้กินเล่นนะมันกินจริง
นี่กินจริงนี่ก็คือหมึกฟินสมมติว่าเวลาเราจะแบบว่าดูหนัง
อ่า ไหนไหน อ่า
ดูหนังฟังเพลงฟังนิยาย
อันเนี้ยหมึกแท้จากสุราษฎร์เลยน้องแอร์
ถูกต้องค่ะ
คือต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับจากรวมความอร่อย
ปักใต้นะคะซึ่ง
เดี๋ยวกดเอฟเฟกต์ให้ก่อน อีกทีรวมความอร่อย
ปักใต้
อ่า
โอเคนี่นะคะหมึกฟินตัวนี้จะเป็นหมึกชุบน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะรส
โอเค เขามีสองแบบนี่ใช่ป่ะ
ใช่เขาจะมีแบบที่ไม่ชุบน้ำจิ้มกับ
แต่ถ้าเป็นแบบชุบน้ำจิ้มเนี่ยทานได้เลย
แบบชุบน้ำจิ้ม ถูกต้อง
อันเนี้ย1 ขีดใช่ป่ะ
60 บาท
1 ขีดใช่ป่ะตัวนี้
ใช่แล้ว1 ขีดค่ะ
60 บาทไม่รวมค่าส่งนะ
ใช
แต่เห็น่ช่วงนี้เขาบอกว่ามีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นคือ
สั่ง3 ถุง180คิดค่าส่งเพียงแค่
40 บาท
ถ้าคุณสั่งถุงเดียวเนี่ย60 บาท
อืม
ก็ค่าส่ง
40 บาท
ดังนั้นสั่ง3 ถุง
ก็จะคุ้มกว่านะคะ
หรือจริงๆเดี๋ยวต้องลองไปถามเขานะว่าสั่งอย่างนี้กับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งอะรวมกันเป็น3 ถุงได้ไหมเพราะราคาเท่ากัน
ใช่แล้ว
เพราะว่าบางทีก็อยากกินอันนี้ถุงอันนั้นถุง
อืม
ตัวนี้รสชาติเป็นยังไงน้องแอร์สำหรับ
รสชาติก็จะมีสไตล์เผ็ดแล้วก็มีเค็มนิดหน่อยแต่ไม่ได้เค็มจนเกินไป
คือมันเป็นปลาหมึกแห้งเหรอ
ก็จะเหมือนน้ำจิ้ม เป็นปลาหมึก ปลาหมึกเขาเรียกว่าอะไรดีนะปลาหมึกที่เอามาทอดได้อะค่ะปลาหมึกแห้ง
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็มาเป็นตัวตัวนะคะแล้วก็เอาไปชุบกับน้ำจิ้มซึ่งจะมีความเหนียวเหนียวหนึบนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเอาเข้าปากแล้วรสก็จะกำลังพอดีเสมือนเรากินหมึกย่างแต่ไม่ใช
บาง อืม่โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าอร่อยนะคะอันนี้กินแล้วก็หยุดไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ
แต่สำหรับบางคนนะครับที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่อยากที่จะมีการชุบน้ำจิ้มครับเขาก็จะมีตัวที่
ตัวปลาหมึก
ไม่
original
ก็คือไม่ได้ชุบอะไรมาเลยแต่คุณจะต้องมาทำให้สุกเอง
ด้วยการนำเอาไปลงใน air fry หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้สุกได้
ถูกต้อง
อันนี้ก็อันส่วนเรื่องราคาเนี่ยไปปรึกษากันอีกทีว่าถ้าเป็นแบบที่มาทำให้สุกเองเนี่ยขายขีดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราก็รู้มันมีโปรโมชั่นก่อนหน้านั้นอาทิตย์ที่แล้ว ว่า
อืม
ให้ราคาเท่ากันแต่ช่วงเขาต้องบอกว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
มันเขาเรียกว่า original อ่ะ
กว่าจะมาเป็นปลาหมึกให้เราทานเนี่ยนะ
อืม
มันก็ต้องผ่านกระบวนการอะไรมามากมายเหมือนกัน
แต่ชุบน้ำจิ้มเนี่ยสอบถามไปแล้วราคาเท่าเดิมขีดละ
60 บาทค่ะสามารถถุงหนึ่งหนึ่งขีดค่ะ
ถุงหนึ่งเนี่ย
มั่นใจได้เลยเพราะว่าเป็นถุงซิปล็อกเองเหมือนกัน
นี่นี่นี่ มีซิปล็อกด้วยนี่นะ
เราจะแกะให้พี่ลงชิมไหม
โอ้ฟรีพิมอันเนี้ยผมก็ต้องบอกเลย
พี่ลงไม่กินปลาหมึก
เรา คือเราก็ต้องบอกว่าผมไม่กินแต่น้องแอร์กินดังนั้น
<laughs> เราก็จะกินอยู่คนเดียวนะคะ
อืม ครับผมก็เหมือนกับถั่วเก้ากรอบของพี่แฮกอังกูลนะครับ
ค่ะ
แฮกเก้ากรอบเนี่ยผมไม่ทานปลาหมึกก็เอาแบบ original
ค่ะน้องแอร์ทานปลาหมึกก็เอาแบบปลาหมึก
ส่วนน้องแอร์ เราแยกกัน
ถูกต้อง
บางอย่างเราเดินด้วยกัน
บางอย่างเราก็แยกกันไปนะคะ
อ่ะคืน
อ๋อหมึกฟินนี่อันนี้น่ากินแต่ว่าเราจะไม่แกะถุงใหม่เพราะว่าถุงเก่าเราหมดแล้วนะคะ
อ้าวหมดไปแล้วถุงหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อู้อะไรขนาดนั้น
แต่เขาก็จะมีการซีลปากถุงแล้วก็ถุงค่ะเป็นถุงซิปล็อกนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะแกะแล้วก็เก็บไว้ทานได้เหมือนกัน
วันนี้คุณภาพเสียงเปลี่ยนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมต่อ2ไมโครโฟนเป็นโบย่า2ตัว
อืม
ตัวหนึ่งอะแท้แน่นอนอีกตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าแท้หรือก๊อป
อ้าวก็ของแท้ไง แท้จากไหนไม่รู้ค่ะโอเคกลับมานะคะกับรวมความอร่อยปากใต้อีกหนึ่งสินค้านะคะยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
ครับผม
เรามีนี่เลย
อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเอามาทานหลายๆแบบโอ้โหเสียงมันเข้าแบบเต็มๆเลยครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นถุงซิปล็อกอีกเหมือนกัน
อืม ใช่แล้วค่ะเราแกะแล้วนะคะ
ถุงละ1ขีด
หนึ่งขีดได้เยอะอีกเหมือนกันทานกับข้าวก็อร่อยกินเล่นๆก็เพลิน
ใส่ข้าวต้มก็ยังได้
และกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้เด็ดมากๆนะคะนั่นก็คือ
ว้าว คือใส่แทนพริกป่นเลย
ถูกต้องนั่นก็คือ
แถมคุณจะได้แคลเซียมเพิ่ม
ค่ะเพราะว่ามาจากปลา
ตัวนี้คือน้ำพริก
น้ำพริกปลาซิวแก้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำพริกที่อร่อยมากเพราะว่า ตัวเนื้อน้ำพริกเนี่ยเข้ากันดีกับตัวปลาตัวเล็กตัวน้อย
ใคร ที่เคยทานน้ำพริกน้ำย้อยที่มันจะเหมือนเป็นแบบป่นๆนะน้องแอร์
ค่ะ
ก็นี่คล้ายกันเลย
ใช่แต่เปลี่ยนจากกากหมูหรือว่าแคบหมูมาเป็นตัวปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ปลาซิวแก้วทอดแบบกรอบๆ
ใช่แล้วแล้วก็มีในส่วนของหลากหลายใบนะคะไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา แล้วก็มีเครื่องปรุงอื่นๆที่ทำให้รสเข้ากันดีนะคะเราก็ต้องบอกว่าน้ำพริกตัวนี้อร่อยมากอีกเหมือนกันเพราะว่าเราเอาคลุกกับข้าวแล้วอร่อยจริงๆว่าแล้วก็คว้ามากินเล่นสักนิดดีกว่า
เอานี่แกะแล้วเหรอ
แกะแล้วสิ
อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาถุงละ
60 บาท
60 บาทเหมือนกัน ซื้อ3ถุงมีโปรโมชั่น ก็คือค่าส่ง40 บาท
40 บาทนะคะ
คุณจะซื้อถุงเดียวก็ตามแต่เราเนี่ยดันซื้ออย่างละ3ถุงมาไม่ได้สั่งรอบเดียวด้วยนะครับปลาซิวแก้วสั่งรอบที่1ปลาหมึกเนี่ยสั่งอีกรอบนึงเป็นรอบที่2เนี่ยครับผม
อืม อือหือ
ตอนนี้ต้องบอกว่าปลาซิวแก้วเนี่ยหมดไปแล้ว1ถุงปลาหมึกก็หมดไปแล้ว1ถุงส่วนถั่วเก้ากรอบเนี่ยหมดไปแล้ว5ถุง ตอนนี้
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
ยกเว้นชาเนี่ยนะครับโอ้โหชานี่ เขาต้องบอกว่า
ชานี้เราต้องค่อยๆทานนะคะเพราะว่า
2 ขีดเนี่ยมาเยอะนะโอ้ทานได้เป็นเดือน2 เดือนน่ะน้องแอนนะ
ใช่แล้ว
อร่อยไหมปลาซิวแก้ว
อร่อยไม่ให้กิน <laughs>
ผมชอบเอาไปวันนั้นน้องแอร์ทำเราซื้อต้มจืดไข่เขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่ไข่น้ำเต้าหู
ต้ม เต้าหู้หมูเต้าหู้ไข่ค่ะ
้ไข่ สาหร่ายด้วยเต้าหู้ไข่สาหร่าย ใส่ หมูสับปั้นหมูสับก็เล็กๆกันนะน้องแอร์เนาะ
ถูกต้อง
น้องแอร์บ้านผมก็ชอบ ให้ตักข้าวปุ๊บแล้วก็เอาน้ำแกงเนี่ยราดเป็นข้าวต้ม พอราดเป็นข้าวต้มเสร็จแล้วมันก็จืดอ่ะน้องแอร์ลองเอาน้ำพริกปลาซิวแก้วของรวมความอร่อยปักใต้เนี่ย
เอามาโรยในข้าวนะคะ
เอามาโรยแบบช้อนโต๊ะสัก2ช้อนน้องแอร์
ประมาณนั้น
โอ้โห
เราก็เทแบบไม่ยั้งมือค่ะเราก็จะได้ทั้งความกรุบกรอบของปลาตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในน้ำพริกนะคะแล้วก็ได้ความหอมของการที่เครื่องเทศในน้ำพริกหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆละลายลงไปในต้มจืด
ครับ คิดดูสิ
ทำให้รสชาติดียิ่งขึ้น
ตักมาเจอหมูสับเคี้ยวไปปลาซิวแก้วทอดกรอบ
อือหือ
แล้วก็ไม่ต้องใส่พริกป่นเพิ่มเพราะว่ามันเป็นน้ำพริกอยู่แล้ว
เขามีรสชาติในตัวอยู่แล้วนะคะ
ฟินมากๆเลย
เราก็จะได้ประโยชน์จากการทานสมุนไพร การทานสิ่งเหล่านี้ทำให้ เราค้นพบว่าเราทานสมุนไพรได้ง่ายขึ้น จากปกติใบโหระพาเป็นใบๆน้องแอมไม่กิน
อืม ครับ
กระเทียมเป็นกลีบไม่กิน แต่ถ้ามาอยู่ในรูปแบบของคั่วหรือทอดแบบนี้ค่ะ
นี่ ดูเดี๋ยวมะกรูด
ไม่เหลือ
ในถั่วเก้ากรอบอะกินไหม
กิน
นะ
<laughs> กินหมดเลย
แต่ ถ้าเป็นมะกรูดที่อยู่ในต้มยำอะ
ไม่กินค่ะ
พยายามเอาออกกันทั้งนั้นเลยเออ
นั่นแหละ นี่คือวิธีง่ายๆนะคะที่เราสามารถอุดหนุนเพื่อนๆของเรากันเองนะคะ หรือว่าอุดหนุนกับร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าในชุมชนเล็กๆ เพื่อที่จะให้เขาต่อเขาเรียกว่าต่อลมหายใจนะ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะแล้ว
ใช่
ไอ้ปลาหมึกฟินเนี่ยมันสามารถเอาไปฉีกแล้วลงไปในข้าวต้มได้ไหม ต้องลองไหม
เออ ไม่ควร
อ๋อไม่ควรเนาะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหมึกตัวที่เป็นหมึก original ที่ไม่ชุบน้ำจิ้ม
อืม อ๋อที่ไม่ ได้ชุบน้ำจิ้ม
ค่ะเอาไปลงในหม้อทอดตัวมันก็จะป่องๆขึ้นมันก็จะกรอบๆน่าจะทำกับข้าวต้มได้
อ๋อ เอออันนั้นกินกับข้าวต้มคงจะฟินเหมือนกันนะ
เออไม่เคยลองน่าลองมากเลยอะ
เออ อืมนะแล้วก็ในส่วนของตัว
ค่ะ
ชาเนี่ยนะครับชามันก็จะมีเรื่องของการให้เราผ่อนคลายนะครับบางคนทานชาแล้วก็จะผ่อนคลายเพราะว่ามันมีเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยหลายๆอย่างครับ
มีความหอมมีประโยชน์ของอูหลงชัดๆเลยก็คือช่วยในเรื่องของการลดไขมันนะคะลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็ทานแต่พอดีนะคะ
อืม ทุกอย่างอ่ะเราต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็น
ทานแต่พอดี
3-4ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยควรขออภัยควรทานแต่พอดีเพราะว่าทานมากไปแล้วถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกาย
ก็จะอ้วนนะคะเหมือนเราตอนนี้ฮะ
อืม อืม
ใช่เหรอ
ก็เหมือนกันเนี่ย ผมต้องบอกเลยครับว่าบ้านผมเองโดยเฉพาะตัวผมด้วยเนี่ยมีในส่วนของครีมเนี่ยหลากหลายเลย ถ้าคุณซื้อมาแต่พอดีแต่คุณลืมทาอืม
มันก็จะเหลือเต็มบ้านอันนี้จะกระทบน้องหรือเปล่า
มัน ไม่ตัวพี่เองเลยอะ
<laughs> อืม
บางทีวิดีโอคอลหาคุณแม่นะ
ค่ะ
คุณแม่ให้ครีมตัวนี้มาแล้วเนี่ยทาหน่อยนะ
อืม
ครับครับครับพอกลับถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำเสร็จตอนกลางคืนหรือบางทีลืมอาบ
กระโดดขึ้นเตียงไปเลยนะคะ
ก็ไม่ได้ทา ก็ไม่ได้ทาแล้วแต่ว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามทานให้เหมาะสมใช้ให้ถูกต้องตาม เวลาของเขา
ถูกต้องค่ะ
คุณจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีทั้งผิวหน้าผิวกายรวมถึงสุขภาพความอิ่มท้อง
สุขภาพ ถูกต้องดูแลกิจการคนอื่นแล้วก็หันกลับมาดูแลร่างกายของเราด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่ช่วยอุดหนุนกันไปก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะตามเท่าที่เรามีกำลังทรัพย์เพียงพอจะจับจ่ายแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าอ่ะเราอยากจะจับจ่ายแล้วยังไม่มีทรัพย์ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บตังค์เก็บหอมรอมริบทีเล็กๆทีละน้อยนะคะก็จะทำให้เราสามารถซื้อสินค้าที่เราต้องการได้อย่างสบายใจได้นะคะ
คือ
เราอาจจะไม่ต้องซื้อในทันทีทีเดียวทั้งหมด
อืม
เราค่อยๆซื้อไปทีละอย่างสองอย่าง
หรือ
ก็จะได้มาเป็นของที่เราต้องการจริง
หรือบางทีเรา อยู่กับบ้านนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่อะน้องแอร์
ๆค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าเอ้ยซื้อมาแล้วมาลองแชร์กันซื้อสามห่อก็ห่อละบ้านอย่างเงี้ยครับผม
อืม ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือพี่ว่า เราก็ลองสอบถามจากเพื่อนๆก่อนเพราะแต่ละคนมี เขาเรียกว่าสุขภาพในการลิ้มรส
ค่ะ
ไม่เท่ากัน
จริงๆเรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งอยู่ข้างหลังพี่ลงนะคะ
ฮะคืออะไรอ่ะ
นั่นก็คือส้มโอกวนจากพิษณุโลกเราลืมเลยนี่
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เราได้มาจากในส่วนของพี่ป่านนะคะ
อยู่ไหนเนี่ยพี่หาไม่เจอซะแล้ว
อยู่ข้างหลังไม่เป็นไรนะคะเป็นห่อป่องๆตัวนี้ส้มโอกวนปกติเราจะเจอแต่พบกล้วยมะม่วงสับปะรดใช่ไหม
อ่า อืม
แต่เราเจอส้มโอกวนอันนี้อร่อยมากจริงๆเพราะว่ารสชาติกำลังดีแล้วก็
คืออันนี้เหมือนเขาไม่เขาแบบ
ค่ะ
ธรรมชาติอะน้องแอร์
ถูกต้อง
คือไม่ได้ใส่น้ำตาลผสมมากมายคืออาจจะนิดอาจจะแทบไม่มีเลยอะน้องแอร์
ค่ะ
เขาก็เลยได้ความเปรี้ยวความหวานของตัวมะม่วง
ส้มโอ
ตัวส้มโอกวนแบบเต็มๆเลย
ถูกต้องค่ะอันนี้
ก็ต้อง ขอขอบคุณที่ พิ
ที่ทางพี่ป่านจะส่งให้ป้าผ่องแล้วก็ป้าผ่องก็แบ่งมาให้เราด้วยการ
อ่า
Delivery นะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้หาลองซื้อลองใช้กันนะคะ
คือจริงๆทุกๆปีนะครับในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติเนี่ยที่กลุ่ม
ค่ะ
พิษณุโลกนะครับผม
ค่ะ
ทางสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนำโดยพี่ป่านธิติยานะครับก็จะมี
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกต้องกล้วยนะ
กล้วยใช
แล้วก็ผ่ลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยกล้วยตากเอ้ย แล้วก็ผลิต
ส้มโอกวนเม็ดทานตะวันอือหือ
แล้ว เยอะแยะมากมายเนี่ยที่เป็นของดีในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยพี่ป่านก็
ค่ะ
นำไปจัดจำหน่ายในส่วนของงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติแต่ว่า พี่ป่านก็อยากที่จะช่วยอุดหนุนกิจการภายในจังหวัดเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือจังหวัดไหนเนี่ยพี่ป่านก็ส่งมาให้ลองลิ้ม
ชิมรสกันนะคะ
อร่อยกันไปเราก็มีได้รับอานิสงส์อันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณ <laughs> อันนี้ต้องบอกไม่ได้ซื้อแต่พี่เขาสมนาคุณมาให้เราได้รับประทานนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ฝากมาให้พี่ผ่องพี่ผ่องใจดีแบ่งปันมาให้
แบ่งปันมาให้เราอีกนะคะนั่นแหละค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับของกินอร่อยๆจากทุกร้านค้าที่ตั้งใจทำให้ลูกค้าอย่างตั้งใจเพราะว่าเราสัมผัสได้ว่าการที่เขาค้าขายในครั้งนี้นอกจากรายได้เสริมที่เขาจะได้รับแล้วเนี่ยกำลังใจดีๆจากการทำสิ่งที่เขารักก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เติมให้ใจเราฟูมากขึ้นเนาะ
ก็ลืมบอกไปนิดนึงนะครับรวมความอร่อยปักใต้ถ้า จริงๆมีน้องที่เขาดูแลเพจนี้เนาะแต่ว่าพี่โจก็ช่วยอยู่ด้วยก็เจอพี่โจเมืองนนท์โจเมืองนนท์ที่ไหนก็ลองปรึกษาพี่โจดู
ใช่ค่ะ ก็ติดต่อพี่โจเมืองนนท์ได้เลยสำหรับหมึกฟินและในส่วนของน้ำพริกปลาซิวแก้วนะคะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากพี่ลงสิทธิโชคนะคะที่เป็นกระเป๋าสตางค์ของเราตลอดมาในการจับจ่ายใดๆ
อ่า ก็ บอกกับเพื่อนๆนะครับเวลาจะมาขายของเนี่ยอย่ามาขายที่ผม
ให้มาขายที่เราเดี๋ยวเราอินพุตข้อมูลต่อเองนะคะ
ขายที่น้องแอร์ครับ ขายที่น้องแอร์น้องแอร์จะเป็นคนสั่งซื้อแต่ว่าคนจ่ายตังค์เนี่ยครับผมเองครับผม
นั่งอยู่หัวโต๊ะค่ะ
นะครับผม
โอเควันนี้เวลาของรายการเราหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมากันแบบเพลินๆนะคะอุดหนุนกันได้เท่าที่กำลังทรัพย์เรามีพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะไปช็อปที่ไหน
เราจะไปชิมอะไร
เราจะไปชิลกับใคร
กับ PC
ชีวิตดีดี
ตามติดกันได้กับรายการช็อปชิมชิวทาง TAB Radio ประมาณ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทุกๆวันอาทิตย์ดีดี